สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะ อ่า แนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเนาะ อ่ะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันก่อนนะคะว่าของวันที่สามสิบเอ็ดเรามากี่คู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่น้องจ๋าหาปากกาก่อน เขียนไปเขียนมา เขียนไปเขียนมาแอดก็หลงที่วางแล้วอ่ะมาดูกันนะคะ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เด่นที่ศูนย์มานะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครนำศูนย์ไปเป็นแนวทางก็จะได้อ่าตัวกลับเนาะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนล่าง สี่แปด เด่นที่สี่มา แอดให้วิ่งรูดที่สี่นะคะ มา สี่แปด ตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ พี่น้องจ๋าเข้าล่างเฉพาะกิจนะคะ อ่า สำหรับในนอยพิเศษนะคะ หกสามเจ็ด อ่า เด่นที่สามมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่สามมาเนาะ ถ้าใครนำสามไปเป็นแนวทางนะคะ ก็จะ อ่า ได้สามเจ็ดนะคะ อ่า ล่างหนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งก็หลุดไปนะคะ ส่วนในน้อยปกตินะคะ สองหกเจ็ด อ่า อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ ล่างสี่สามนะคะ มาทั้งเด่นสี่เด่นสามเนาะ สี่สามมาตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับในนอย วี ไอ พี นะคะ แปดสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สาม ตรงนี้มาเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็ล่างสามสามเนาะ เด่นที่สามมาสามมา วันนี้สามมาสี่คู่เลยนะคะ ถ้าใครนำสามอ่าตัวเด่นแอดไปเป็นแนวทางก็คงได้ทั้งสี่คู่เนาะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นแอดมาทั้งสามตัวเลยนะคะ วันนี้ก็มาตรงๆตัวที่เน้นให้ด้วยเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ อ่า แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ ตามนี้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ พี่น้องจ๋า ในห้องก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ แนวทางอ่า หุ้นนะคะ หุ้นหลายอย่างเนาะพี่น้องจ๋านี่เคจีน ห้างไต้ อ่า ไต้หวันเกาหลี ลาวทีวีนะคะ ลาวสตาร์นะคะ หุ้นมีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ อ่า รอบดึกมาก็จะมี อ่า ดาวโจนส์นะคะ มีสามรัฐเนาะพี่น้องจ๋า สนใจทักทายได้เนาะ อ่ะ ไปกันต่อวันที่หนึ่งสิงหานะคะ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ พี่น้องจ๋า เอาแอดเขียนไว้ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แอดว่าแอดเขียนแนวทางไว้แล้วอะ อ้าว ยังไม่เขียนแป๊บนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดขอเขียนวันที่ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยเมาตัวเลขพี่น้องเอ้ย บวกหน้าบวกหลังเลยนะคะ อ่าแอดสาวหวึ่งนะคะ อ่าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พรุ่งนี้ยิ่งชนกันเนาะทั้งนอยไทยลาวนะคะ เด่น วิ่งรูดอ่า รัฐบาลไทยแอดลงไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋าถ้าใครรอก็ไปเลื่อนๆดูในคลิปนะคะแอดลงแค่สูตรเดียวนะคะ งวดที่แล้วก็มานะคะงวดนี้ก็ขอให้มาตรงๆอีกเนาะพี่น้องจ๋า ตารางแตกสามตัวอีกเนาะ ฮานอยสูตร เม็ดเดียวนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะสำหรับฮานอยนะ อ่าฮานอยแอดลงแค่สองสูตรนะคะคือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ชุดที่เป็นตารางเนาะ อ่าชุดโค้งสุดท้ายหลังๆแอดก็ไม่ได้ลงให้นะคะพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษด้วยเนาะเนื่องด้วยกว่าจะทำเสร็จเนาะทั้งสองช่องทั้งช่องพนิดาด้วยนะคะกว่าจะคำนวณเสร็จแต่ละสูตร อ่า ทำต่างสูตรกันไปนะคะ ทั้งดูแลในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้แอดเมาตัวเลขแล้วนะคะ อ่าไปกันต่อของวันที่วันที่แปดนะคะพี่น้องจ๋าอ่าวันที่หนึ่งเดือนแปดนะคะวันที่หนึ่งสิงหานะคะนั่นบอกผิดบอกถูกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่าแอดมีตัวเด่นตัวไหนกันบ้างนะคะ บางวันแอดก็ลืมลงตัวกันให้พี่น้องเอ้ย เนี่ยเหมือนวันนี้แอดก็ไม่ได้ลงตัวกันให้ ชุดกันชุดรองนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูใน อ่า ชุดสองตัวบนล่างนะคะ อ่ะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เด่นแอดก็จะมีสอง หก แล้วก็หนึ่งนะคะ มีสองมีหกมีหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่หกนะคะ แอดจะวิ่งรูดที่หกแต่ว่าใครไม่ชอบหกก็นำสองกับหนึ่งไปพิจารณาเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะสำหรับหกก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เผื่อมีตัวที่ตรงใจ พี่ พี เอฟ ซี นะคะ เผื่อตัวเดียวกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมีหกศูนย์ ใครไม่ชอบหกก็กลับหัวเป็นเก้าเด้อ นี่พี่น้องกลับหัวเป็นเก้านะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกหก วันนี้ระวังเบิ้ลนะคะ ระวังเบิ้ลมานะคะ หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ อ้าว เกินคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เกินก็เกินนะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาดูนะคะ อ่า ชุดกัน อ่า เดี๋ยวแอดเขียนชุดกันไปให้เลย ชุดกันสำหรับสองกับหนึ่งเนาะ อ่า สองก็จะเน้นไปที่สองห้า สองเจ็ดนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ไปที่หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดเด้อ อ่า แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดก็ลงชุดกันให้เนาะ อ่า หรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับ ชุดที่เป็นตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ อ่า หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวแอดเขียน ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ อ่า ตามนี้นะคะ พี่น้องจ๋า แอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะ อ่า ติดต่อสอบถามได้นะคะ ในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางเนาะ ทั้งเลขธูปนะคะ อ่า ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ